ใครนั่นดีเหรอท้ายปุ่น รีวิวหน่อย ถ้าแบกกันถือใกล้เติบ
ครับล้างแล้วครับนี่ครับวันนี้
ว่าให้ยิงไปแบกกินยังเอง
ล้างแล้วครับสองคัน
พันก็ได้
พันกว่าไร่บวกสองคันพันกว่าไร่
1,900
ได้1,900
รถหัวหน้ารถ
อ๋อฮะวางไหนดื้อมาแล้วรถ เมื่อนี้วัน เสาร์ วันที่เท่าไหร่มัน ที่10โอ้วันเสาร์ที่10ครับวันนี้ครับ ล้างรถ ครับทีมงานริมหนอง มือแรงมีอันนี้อีกบ่ ใส่มือแรงมีฉลองอีกบ่มือแรง
แจ็คเลย
<laughs> เอา โอ้ยิงใส่กันนะ สองคันพันกว่าไร่
พันหน่อยๆ1,200 1,300
สองคันนะไม่ใช่คันเดียว สองคันสองคัน ว้าหายเลยตี อ้าวยิงเลยยิงเลยยิงกันเลย มาตายดอก วันเสาร์ที่10 ธันวา โอ้เศษข้าว โอ้นี่เขา เดี๋ยวมาหอบเอามือนี่ นี่ครับเศษข้าวเอาไว้ให้ไก่ เดี๋ยวมาดูเครื่องสูบน้ำก่อน ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ ET95 โครง ทะเลทอง หอยปั๊มหอยโขงนะครับ นี่ครับ โอ้สายหัวสายหัว 95 95บ้าพลัง คันนี้เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จครับคันนี้ วันนี้ลูกน้องเยอะอยู่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คนอ่ะ โอ้มีต้มใบด้วย ได้ไล่บ่เขาให้ไกล
นะ
เขาให้ไกล
โอ้ยบ่ได้เด้อไป
มา
ทั่วดงทั่วหน้า
เขาให้ไกลกระสอบหนึ่ง
ว่าลงเกียวแล้วว่า ว่าจะเอาไปให้ใกล้แล้วว่าไปทิมอยู่หน้าเครื่องอีกคุยหนึง มาแล้วเกี่ยวก็เกี่ยวลายบองเนาะ แต่มันดวน ไอ้ที่มันภาพก็คือ
ได้แมลงมีดทะเลาะอยู่บ่แมลงนี่ <laughs> ปิ้ง ปิ้งไก่ปิ้งไก่ เอาเทมาเทมา โอ้มีเด็กเสิร์ฟครับเด็กเสิร์ฟ มาหน่อย
กูว่าแต่อยู่เฮา
ไทยเซ็งรุ่นมดตะนอย
กูไปเบิ่งเฮาบ่เห็น
คันนี้ก็มดตะนอย
กูมาเดินเลย
ปากหน้าเกี่ยวจะเป็น3 เมตร 3 เมตร 10ประมาณ3 เมตร 30นี่แหละครับนี่ โอ้ เอาแล้วเด้อเอาแล้วเด้อเอาแล้วเด้อ เออ
ก้มลงกับ
เออ มันอยู่บนนั่นบ่ สองคันพันกว่าไร่อ้าว
1,700โอ้ยหัวหางเลย
ต่อ 1,700เอ้ยดอ
เอาจ้าจ้าแล้วครับพี่น้องเอาจ้าจ้า
สนุกสนานครับสนุกสนานล้างรถเกี่ยวมื้อนี้เมามัดมือครับบ่แม่นสุกมัดมือเด้อมื้อนี้เมามัดมือ แต่แค่ใส่ยังนะบ่ล่างนี่ ใส่สไลด์บ่
สไลด์สไลด์
สไลด์สไลด์ลื่นๆเลย ได้คันได้หลาย
นะ
คันนี้บ่ได้หลายคันได้หลาย
นี่แหละ เดี๋ยวท่านอย่าเพิ่ง
ฮะ
พี่นี่ดูขั้นนี้บ่ได้พี่นี่
ได้คันนี้บ่เพิ่นว่าได้หลาย
หลายกระโม
หลายกว่าหมู่บ่คันนี้
แอน
นะ
ในน้ำไม่แก้คนเผา
บ่ <laughs> ในนามคนต่อ
น้ำมันลาด
โอ้ไม่เยี่ยมครับเก็บเข้ากรุบัดนี้ ปีหนึ่ง เกี่ยวทีนึง เดี๋ยวรอลุยนาปรังอีก สะอาดสะอาด ล้างทั้งวันนะนี่กว่าจะเสร็จนี่ตั้งแต่เช้า ตอนนี้บ่าย 3แล้วยังไม่เสร็จเลย เอาเดี๋ยว ไปเล่นกันแล้วเด้อเล่นกันแล้วเด้อ เล่นกันแล้ว นะ ดูน้ำมันบ่นี่นี่บ่ <laughs> คือสิบ่ไหวแล้วแหละ <laughs> ปวดยกลงสระลงทุ่งนาไป <laughs> สามาเด้อสามาสาว เออ
กระบอกให้หนาบูเลย
บ่มีผู้ใดแซวเลยเว้ยเป็นยังไงเป็นยังไง นะ มันเป็นยังไง ถอยบ่ เอาเลยเลยเลย เออเลยเลยเลย โอ้ยเขาจะเอาหมดเลย
ไม่เนาะ
แล้วละบ่เอ้ยแบ่งเดือนกันไป ล้างก็จะยากหน่อย เหลือแต่ดิน โอ้ อ๋อยังล่ะ เออ เออยิงใส่กัน โอ้ ขาดหมดจด มียังขาดหายนะบ่ <laughs> ล้างออก <laughs> โอ้เอา ตอนนั้นยังบ่
เหลือแต่ไถจังซี่แหละ เพราะว่าบ่แบตก็บ่มี แบต
โอ้ หนาวแล้วบัดนี้ ดีแต่มื้อนี้แดดออกแน่ ฮ้อนแน่ อ่ะ พี่น้องเอ้ย นี่ เป็นน้องท่อน อ่ะ ครับ วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้เก็บงานได้ ปีนี้นะครับ 1,000 กว่าไร่ 1,700 1,800 นี่แหละครับ ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ